เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร
สิบโทดนัยพัฒน์พิวงศ์ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่ 4 เคยปฏิบัติราชการในกองพันทหารม้าที่ 10 กรมทหารม้าที่ 2 จังหวัดน่าน และได้ออกรบปกป้องประเทศชาติตามแนวชายแดน และเมื่อปี 2556 ได้ออกจากราชการทหารเพื่อดูแลพ่อแม่ที่กำลังป่วย ทั้งยังนำความรู้ด้านการเกษตรกรรมมาปรับใช้ จนในปัจจุบันได้เป็นประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกระดับตำบลป่าแลวหลวง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่านทำหน้าที่ดูแลเหล่าสมาชิกทหารผ่านศึกให้เข้าถึงการสงเคราะห์ต่างๆ อย่างทั่วถึง
ตอนนั้นเป็นอาสาสมัครทหารพรานก่อน 7 ปีครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปสอบเป็นนายสิบเป็นนายสิบนี้อยู่ที่กองพันทหารม้าที่ 10 ขึ้นชายแดนที่ห้วยโกนเราเป็นได้ 4 ปี พ่อกับแม่ก็อายุเยอะแล้วเราก็มีที่นาที่สวนที่ต้องทำการเกษตรทางนี้ก็ไม่มีคนช่วยเราก็เลยตัดสินใจว่าออกมาช่วยพ่อมีที่ประมาณ 7 ไร่เราเริ่มลดเหลือหน้าข้าวประมาณ 5 ไร่แล้วก็ 2 ไร่เราก็จะแบ่งเป็นปลูกอ้อยเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีทำนาด้วยเป็นการเพาะกล้าด้วยนาโยนครับเพื่อให้ประหยัดต้นทุน เราก็มีปลูกต้นไม้ไว้ทำการเกษตรหลักสำคัญก็คือต้องมีแหล่งน้ำนะครับทางทหารผ่านศึกเขาก็มีการเปิดอบรมให้เราไปฝึกอบรมเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำทหารผ่านศึกก็จะมีการสนับสนุนพันธุ์ปลาด้วย
ด้วยความที่สิบโทดนัยพัฒน์พิวงศ์ที่เป็นลูกเกษตรกรได้ทำการเกษตรในพื้นที่ของตนเองบนเนื้อที่ 7 ไร่ แบ่งออกเป็นการทำนา 5 ไร่ เกษตรผสมผสาน 2 ไร่ โดยเน้นทำแบบเรียบง่าย เป็นระบบ มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทำให้ชีวิตของเขานั้นดำรงอยู่ได้อย่างมีความสุข แต่ด้วยสิบโทดนัยพัฒน์เป็นผู้ที่มีความเสียสละ ชอบช่วยเหลือคนอื่น จึงได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่บ้านของตนเองให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรครบวงจรให้แก่ทหารผ่านศึกและชุมชนใกล้เคียงในปัจจุบันนั่นเองครับ
สิบโทดนัยพัฒน์เนี่ยคือเขามีความสนใจทางด้านการเกษตร ก็จะเป็นการส่งเสริมทางด้านอาชีพ มีการส่งให้ไปอบรมทางด้านการทำปุ๋ย ค่ะ แล้วก็ขอเมล็ดพันธุ์ผักจากโครงการทหารพันธุ์ดีค่ะเป็นแหล่งเรียนรู้ของกลุ่มทหารผ่านศึกและก็ประชาชนทั่วไป จนตอนนี้ประสบความสำเร็จก็คือการทำไร่นาสวนผสม จะเป็นแบบอย่างต้นแบบที่ดีให้แก่ทหารผ่านศึก
ก็การทำงานของเครือข่ายอำเภอสันติสุขก็จะมีแต่งตั้งให้ แต่ละตำบลนะครับรับผิดชอบงานเพื่อการประสานงานเพื่อการทำงานให้มันรวดเร็วให้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับการออกหน่วยหรือมีการอะไรต่างๆมีขอความร่วมมือหรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะสั่งการไปที่ประธานแต่ละตำบล3ตำบลนะครับเรื่องการภัยพิบัติถ้าพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบประธานตำบลก็จะแจ้งมาทางผมอีกทีนะครับผมก็จะได้ประสานกับทางอพส.การเบิกค่ารักษาพยาบาลบางครั้งจะต้องเดินทางไปในเมืองนะครับจัดการตรงนี้ให้เขาทำงานก็จะได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
ที่เราประสบผลสำเร็จที่กล้าพูดได้ก็คือเราตอนนี้เราเป็นการ รับทำการเพาะกล้านาโยนนะครับอันนี้จะเป็นหลักเลยครับแรกๆที่เราทำนะเราทำเฉพาะของเราที่เดียวหลายคนเขาเป็นทหารผ่านศึกเหมือนกันพอเขาเห็นเราทำปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้เราไปสอนให้เขาทำบ้างจะมาทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยตอนนี้เขาก็แต่งตั้งให้เป็นแกนนำตำบลป่าแลวหลวงข้อมูลข่าวสารต่างๆที่ได้รับมาจากองค์การทหารผ่านศึกครับให้พี่น้องทหารผ่านศึกเครือข่ายที่อยู่ในหมู่บ้านเราอยู่ในตำบลเราเนี่ยครับได้รับข่าวสารเวลามีเกิดอุทกภัยความเสียหายทางการเกษตรภัยพิบัติต่างๆนะจะมีความช่วยเหลือจากองค์การทหารผ่านศึกหรือว่าเรามีกิจกรรมเราก็จะแจ้งไปแกนนำหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านตอนนี้เราก็ทำเกี่ยวกับพวกอ้อยนะครับพวกผลิตภัณฑ์เนี่ยครับเป็นอ้อยคั้นน้ำแล้วก็เป็นอ้อยก้อนครับตอนนี้ก็จะทำเป็นอ้อยสำหรับใส่กาแฟเราก็จะรวมกลุ่มหรือว่าไปออกบูธออกงานที่ทางทหารผ่านศึกมีครับ
จากความรู้และประสบการณ์ของสิบโทดนัยพัฒน์พิวงศ์ที่มีมากถึง 10 ปี ได้สร้างประโยชน์ให้กับท้องถิ่นในฐานะวิทยากร โดยเกิดการเชื่อมโยงกลุ่มอาชีพ และแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนตำบลป่าแลวหลวงอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้หลักวิชาการที่ถูกต้อง รวมทั้งร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำรงชีวิตบนเส้นทางของความพอเพียง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทหารผ่านศึกและครอบครัว ในการน้อมนำศาสตร์พระราชามาเป็นเกราะป้องกันที่มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปครับ
ได้ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกเครือข่ายที่อยู่ตำบลเราเนี่ยครับบางบ้านเขาก็พิการหรือว่าเขามีความจำเป็นเดือดร้อนยังขาดต้นทุนก็ทางองค์การทหารผ่านศึกมีการให้กู้ยืมที่ดอกเบี้ยต่ำมีการฝึกอบรมอาชีพก็อยากขอบคุณองค์การทหารผ่านศึกครับที่ยังเห็นความสำคัญของทหารผ่านศึกที่ปลดประจำการไปแล้ว